ปลายไส้ง่ายๆด้วยฟิโบนัชชีสัดส่วนหรือ ratio ของลำดับของเลขฟิโบนัชชีถูกนำมาประยุกต์ใช้กับพฤติกรรมของราคา ในทุกๆช่วงของการขึ้นหรือลงของกราฟ มักจะมีการพักตัวก่อนที่จะขึ้นหรือลงแรงเสมอ สัดส่วนยอดนิยมที่ใช้หาจุดพักตัวของกราฟ เราเรียกว่า Fibonacci Retracement ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยเลขหลักๆ เช่น 23.6 38.2 50 61.8 และ 78.6 นั่นเอง และเมื่อกราฟสามารถ break swing ไปได้ สัดส่วนที่เราเอาไปใช้ในการหาเป้าหมายของราคา เช่น 127.2 161.8 261.8 เราเรียกสัดส่วนที่ใช้ในการหาเป้าหมายการขยายตัวของกราฟว่า Fibo Extension ซึ่งถ้าเพื่อนๆใช้ Trading View ในการวิเคราะห์เพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันมี Fibo หลายประเภทมากๆให้เราเลือกใช้ หากอยากให้แมวสอนวิธีใช้ Fibo แต่ละแบบสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ เดี๋ยวแมวทำคลิปแยกสอนมาให้ กลับเข้าเรื่องหลักของเรากันก่อน ให้เพื่อนๆกดเข้าไปที่ Fibo Retracement และตั้งค่าโดยเพิ่มสัดส่วนของ Fibo Extension เพิ่มเข้าไป เวลาเรากาง Fibo เพื่อวัดระยะย่อ เราก็จะสามารถประมาณระยะของการขยายตัวไปด้วยได้เลย ซึ่งหลักๆแมวก็จะใช้ระยะที่พวกเราเห็นตามภาพ ระยะย่อแมวจะเน้นช่วง Equilibrium Price หรือว่า Golden Ratio นั่นคือช่วง 50 ถึง 61.8% เท่านั้น การตี Fibo จริงๆ ไม่มีผิดถูกนะครับ ถ้าเราเข้าใจความหมายของตัวเลขลำดับขั้น แต่ถ้าใครเป็นมือใหม่จำง่ายๆว่าเราต้องตีจากซ้ายไปขวาเท่านั้นพอ แล้ว EP หน้ามาต่อกันว่าวิธีตี Fibo ที่เราจะนำไปหาจุดกลับตัวได้มาต้องเริ่มต้นกันจากตรงไหนให้ได้ปลายไส้